ท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผม Anawin Top อีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาสอนทำเรือบัค map Build a boat กันนะครับ มา อันดับแรก กดไม่โดน เฮ้ยโอเคได้ละ วางไว้ สักที่ เอาขึ้นมา2บล็อก 1โอเค แล้วก็ให้เอาหินบล็อกนะครับ แล้วก็ให้มันขึ้นนะครับ เฮ้ยผมลืม ตึ๊บ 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 ตึ๊บโอเคนี่ คือมันทำด้วยบล็อกอื่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะหนักนะครับ แต่ตกแต่งด้วยบล็อกไฟได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาบล็อกไฟมา ตกแต่งครับ ผมจะเอา บล็อกไฟมาตกแต่ง โอ้ นีออนบล็อกโอเครอบหน้าจะพิมพ์ละถ้าหามันช้า ปรับเป็น 0.5 ไอ้นี่มันก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะ ปรับเท่าไหร่ ข้างหนึ่งปึ๊บโอเคแล้วก็ มาให้มัน มาด้านนี้โอ้ โย่ what the fuck โอเคได้แล้ว ก็เปลี่ยนสีมันให้มันเป็นสีส้มๆอันนี้ ก็กด ปึ๊บนี้ไปเลยแล้วก็ไป เฮ้ยเสียหลักเสียหลัก กระโดดปึ๊บกระโดด เสียหลัก แล้วกระโดดไปแล้วก็ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปนะครับ ค่อยๆไปนะครับเพราะว่ามันจะเร็วเกินไป อาจจะได้ตังค์ไม่ครบนะครับ โอ้โหเวลานี้ก็อย่าบินสูงเกินไปนะครับ เดี๋ยวตายด่านนี้ก็ไปให้เร็วนะครับ เพราะว่าถ้าเร็วไม่พอก็จะโดน ไอ้นั่นนะครับ มันก็อาจจะตายได้นะครับ ตายยังตามมาอีก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบ โอเค ดุบ แล้วก็ไป ดึง อู้หมุน นี่เสร็จแล้วโอ้โหกระเด็นเลย บายบายบาย นี่ถึงแล้ว ว้าวเหล็กมากๆเลย โอเค เฮ้ย มันจะเป็นยังไงอ่ะ อ๋อมันโดนดันออกมามันไม่มีทางเข้าไปได้ ได้ครบหรือเปล่าเย้ได้ครบนะครับ สุดยอดนะครับ พักนี้ก็โอเคอยู่นะครับแต่พักง่ายไปหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย